ดีเพื่อนๆทุกคนครับ มาพบกันนะครับ เราจะพามาดูพริกไทยนะครับ ได้น้ำฝนนะครับ ช่อดอกก็ขึ้นมาเยอะเลยนะครับ บางช่อก็มีเมล็ดพริกไทยขึ้นมานะครับ อันนี้ก็อ่อนๆอยู่นะครับ บางช่อก็ยังไม่ขึ้นมานะครับ สดชื่นครับ เจอสีเขียวๆเข้าไปครับ พริกไทยนะครับ นำไปประกอบอาหารได้หลายอย่างนะครับ ต้นนี้ก็ปลูกหลายปีแล้วนะครับ ก็ 6 ปี 7 ปีครับ ประมาณนี้ครับ ครับ ขอบคุณครับทุกคนเพื่อนๆ